อยากดูหนังเล่นเกมจอใหญ่ 100 นิ้ว แต่ติดปัญหางบน้อยใช่ไหมครับ ผมขอแนะนำนี่เลยครับ Wanbo DaVinci 1 Pro นะครับ Smart Projector นะครับที่มาพร้อม Google TV ดู Netflix YouTube ในตัวได้เลย สวัสดีครับ ผมท็อปซาโกครับ วันนี้ผมมี Smart Projector นะครับ กับ Wanbo DaVinci 1 Pro เครื่องนี้เนี่ยมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักกันนะครับ ที่เรียกว่าให้สเปคมาแบบจัดเต็มมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ smart นะครับ อย่าง Google TV ให้เราสามารถดูหนังดูซีรีส์นะครับจากแอปพลิเคชันต่างๆ อย่างเช่น Netflix เนี่ยผ่านในตัวเครื่องได้เลยนะครับ มีความละเอียดภาพอยู่ที่ 1080p ฉายได้จอใหญ่สูงสุดนะครับ 180 นิ้ว มีระบบ Auto Setup นะครับติดตั้งง่ายใครๆก็ใช้งานได้ มีลำโพงนะครับที่ให้มาอยู่ที่8คูณ8วัตต์ให้เสียงที่เรียกว่าสะใจเลยนะครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยมาในราคาเพียง 9,990 บาทเท่านั้น น่าสนใจใช่ไหมครับ ทีนี้เราไปดูข้อมูลเต็มๆของเขากันเลยดีกว่าครับ มาดูที่ดีไซน์ของเขากันนะครับ เจ้า Wanbo DaVinci 1 Pro เครื่องนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเครื่องฉายที่มีขนาดที่ค่อนข้างเล็กกระทัดรัดนะ มีน้ำหนักที่ถือว่าค่อนข้างเบานะสำหรับโปรเจคเตอร์นะครับอยู่ที่ 2.8 กิโลกรัม สามารถพกพานะครับไปฉายในห้องต่างๆในบ้านอย่างเช่นห้องนอนนะครับหรือว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะอยากนำโปรเจคเตอร์เนี่ยไปฉายปาร์ตี้เล่นบ้านเพื่อนอะไรแบบนี้เนี่ยก็สามารถพกพาไปไหนมาไหนได้ง่ายๆนะครับ ตัวเครื่องโดยรวมนะครับจะมาในโทนสีเงินแบบนี้นะมีลักษณะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับ มีการทำขอบโค้งมนแบบนี้เนี่ยเพื่อเพิ่มความสวยงามดูทันสมัยนะครับ วัสดุตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นพลาสติกนะที่ให้ผิวสัมผัสที่ดีนะครับ มีคุณภาพถือว่าโอเคเลยนะ และบริเวณด้านหน้าตรงนี้เนี่ยก็จะมีการนะครับบุผ้าไว้เพื่อช่วยเพิ่มความสวยงามของตัวเครื่องขึ้นมาอีกขั้นด้วยนะครับ ใกล้ๆกันเนี่ยก็จะมีเลนส์ฉายภาพนะ พร้อมกับจะมีเซ็นเซอร์ครับในส่วนของระบบ Auto Setup มาให้ แล้วก็จะมีโลโก้ Wanbo อยู่ที่บริเวณตรงนี้ครับ ด้านข้างของตัวเครื่องนะครับก็จะมีช่องระบายอากาศนะครับ พร้อมกับช่องนะครับที่ไว้สำหรับให้ลำโพงเนี่ยส่งเสียงออกมาได้ ที่จะมีการดีไซน์เป็นรูปลักษณะคล้ายๆ ดอกไม้แบบนี้ด้วยนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นช่องเชื่อมต่อต่างๆนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยปุ่มเปิดปิดตัวเครื่อง ช่อง USB 2 ช่องนะครับที่รองรับการเล่นไฟล์แบบ 4K ได้ด้วยนะ มีช่อง HDMI นะครับสำหรับใช้เชื่อมต่อกับพวกเครื่องเล่นเกมคอนโซลนะครับอย่างเช่น PlayStation 5 Xbox นะครับรวมถึงนำไปเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์หรือว่าเครื่องเล่นแผ่นอะไรแบบนี้เนี่ยผ่านที่ช่องนี้ได้เลยนะครับ มีช่อง AUX Headphone นะครับ แล้วก็จะมีช่องเสียบสายไฟ และที่ด้านล่างของตัวเครื่องนะครับก็จะมีขาตั้งนะครับสำหรับการตั้งตัวเครื่องให้แหงนขึ้น เพื่อใช้งานในกรณีที่เราจำเป็นต้องวางตัวเครื่องต่ำๆมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สี่มุมตรงนี้เนี่ยก็จะมีที่สำหรับยึดน็อตนะครับไว้สำหรับแขวนเพดานได้ด้วย สำหรับรีโมทที่เขาให้มานะครับก็มีขนาดที่เรียกว่าเล็กกระทัดรัดเลยนะ ปุ่มที่ให้มาก็มีค่อนข้างครบครันนะครับ พวกปุ่มการใช้งานทั่วไป การตั้งค่าอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีคีย์ลัดนะครับสำหรับเข้าแอปพลิเคชันนะอย่างเช่น YouTube Netflix Disney Plus นะครับ Prime Video รวมถึงนะครับมีไมโครโฟน แล้วก็ปุ่มสัญลักษณ์นะ Google Assistant สำหรับใช้งานคำสั่งเสียงเนี่ยมาให้ด้วยในรีโมทนี้ครับ ในเรื่องของการติดตั้งนะครับ หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นเครื่องฉายโปรเจคเตอร์เนี่ยจะมักจะติดตั้งยากนะครับ ต้องคำนวณองศาระยะการฉายอะไรต่างๆ มากมายใช่ไหมครับ อันนี้เนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะครับ เพราะว่า Wanbo เครื่องนี้เนี่ยเขาใส่ฟีเจอร์ Auto Setup มาให้หลายอย่างมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Auto Focus Auto Keystone นะครับที่ปรับได้ 4 มุมเลย มีระบบหลบหลีกสิ่งของนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ Auto Screen Fit ปรับขนาดภาพได้ด้วย ซึ่งในค่าเริ่มต้นของระบบทั้งหมดนี้นะครับจะถูกเปิดไว้ เมื่อเรานำเครื่องฉายไปติดตั้งไว้ที่ไหนนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยก็จะทำการตรวจสอบพื้นที่โดยรอบนะครับ และปรับให้ภาพออกมาดูดีแบบอัตโนมัติให้เลย โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ จะนำไปฉายกับจอภาพตรงๆ แบบจริงจังก็ได้ หรือว่าในบางสถานการณ์นะครับที่เราจำเป็นจะต้องนำเครื่องฉายไปตั้งฉายแบบเฉียงๆเนี่ย เช่นในห้องนั่งเล่นนะครับ หรือในที่ต่างๆเนี่ยก็สามารถใช้งานได้นะครับ เรียกว่ามีความยืดหยุ่นมากเลยครับ แต่ก็ต้องบอกกันตรงๆนิดนึงนะครับว่าการใช้ฟีเจอร์ auto ต่างๆ เหล่านี้เนี่ยจะทำให้เราเสียความละเอียดภาพบางส่วนไปนะครับ หากเราสามารถตั้งให้เครื่องฉายตรงกับหน้าจอได้ โดยที่ไม่ต้องใช้ฟีเจอร์เหล่านี้เนี่ยก็จะทำให้ภาพที่ได้ออกมาดีที่สุดนั่นเองครับ โดยเครื่องฉายเครื่องนี้นะครับจะเป็นระยะฉายแบบปกติทั่วไปแบบ normal throw นะครับ รองรับการฉายอยู่ที่ขนาดหน้าจอ 40-180 นิ้ว ที่ระยะตั้งแต่ 1.2 ถึง 3.6 เมตรครับ แต่ทางแบรนด์เนี่ยจะแนะนำให้ใช้ฉายใหญ่ไม่เกิน 120 นิ้ว ถึงจะได้คุณภาพออกมาดีที่สุด และหากอ้างอิงที่หน้าจอขนาด 100 นิ้วไซส์มาตรฐานเนี่ยจะใช้ระยะที่ประมาณ 2.8 เมตรครับ สำหรับสเปคด้านภาพนะครับ Wanbo เครื่องนี้เนี่ยใช้เทคโนโลยีการฉายนะครับแบบ LCD ที่ใช้แหล่งกำเนิดแสงนะครับเป็นหลอดไฟแบบ LED ครับ มีความละเอียดภาพอยู่ที่ Full HD 1080p ที่รองรับนะครับสัญญาณในรูปแบบ 4K ด้วยนะ รองรับอัตรา refresh rate สูงสุดอยู่ที่ 60 Hz ไม่รองรับการแสดงผลในรูปแบบ HDR นะครับ มีความสว่างอยู่ที่ 600 ANSI lumens ที่อาจจะไม่ได้ให้ความสว่างของภาพนะครับมากเท่ากับโปรเจคเตอร์รุ่นใหญ่ๆนะ แต่ถือว่าอยู่ในระดับที่เพียงพอกับการใช้งานในห้องมืด ปิดไฟดูได้ครับ ไม่แนะนำให้ใช้งานในห้องที่เปิดไฟนะ โดยภาพที่ได้นะครับก็ให้สีสันที่มีความสวยงามดีสมราคา ความคมของภาพโดยรวมนะครับอยู่ในระดับที่โอเคนะ ขอบภาพเนี่ยอาจจะมีเบลอๆอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ แต่หากมองที่ราคาแล้วเนี่ยเทียบกับคุณภาพของภาพที่ได้ถือว่าโอเค ใช้งานทั่วไปได้สบายๆเลยครับ ในส่วนของโหมดภาพสำเร็จรูปที่ให้มานะครับ โดยรวมแต่ละโหมดเนี่ยจะไม่หนีกันมากนะ ใครที่อยากได้ภาพที่ออกแนวเปิดสว่างหน่อยเนี่ยก็เลือกใช้เป็น Standard กับ Vivid ได้ อยากได้ภาพสบายตาเนี่ยก็เลือกเป็น Soft แต่ถ้าใครอยากเน้นให้ภาพถูกต้องสไตล์โรงหนังนะครับ ก็แนะนำให้เลือกใช้งานเป็นโหมด User ปรับลด contrast ลงมาให้เหลือเป็น 42 จากนั้นให้ไปปรับในส่วนของ Color Temperature นะครับให้เป็น Warm หรือ User นะครับแล้วเลือกปรับค่าสีต่างๆเนี่ยให้เป็นตามคำแนะนำที่ขึ้นไว้ให้นี่เลยครับ ภาพที่ได้เนี่ยก็จะออกมาโอเคเลย สำหรับเมนูในส่วนของระบบและการตั้งค่าต่างๆนะครับยังรองรับการใช้งานในรูปแบบภาษาไทยด้วย ใครที่ไม่ถนัดภาษาอังกฤษเนี่ยก็ไปปรับกันได้ครับ สำหรับการเล่นเกมนะครับเห็นเป็นโปรเจคเตอร์นะครับรุ่นเริ่มต้นแบบนี้เนี่ยแต่เขาใส่ในส่วนของฟีเจอร์ game mode มาให้ด้วยนะครับซึ่งปกติเนี่ยเรามักจะไม่ค่อยเห็นในโปรเจคเตอร์ระดับราคาเท่านี้นะโดยในการใช้งานนะครับเราจะต้องเข้าไปเปิดที่ในส่วนของการตั้งค่า เลือก Input นะครับจากนั้นเลือกเปิด game mode ได้เลย โดยเราจะต้องเข้ามาเปิดเองนะครับระบบจะไม่ได้เปิดให้แบบอัตโนมัตินะ และเมื่อเปิดแล้วเนี่ยก็จะให้ Input lag นะครับที่ต่ำลง เล่นเกมได้ไหลลื่นมากขึ้นนะครับ โดยรวมนะครับสามารถใช้เล่นเกมแนว Fighting นะครับอย่างพวก Street Fighter หรือ Tekken นะครับ เวลาที่เราเตะต่อยนะก็สามารถตอบสนองคำสั่งจอยได้ในระดับที่ถือว่าโอเคนะครับ รวมถึงเวลาที่เราเล่นเกมแนว Action RPG อย่าง Spider-Man นะครับ ด้วยความที่จอใหญ่เนี่ยก็จะให้ภาพที่เต็มตา เวลาเราโหนใหญ่เหาะไปมานะครับ ก็จะเห็นบรรยากาศรอบข้างเนี่ยดูสวยงามอลังการ ฉากต่อสู้ต่างๆนะครับ ก็จะเห็นศัตรูมาจากทิศทางต่างๆ ได้อย่างชัดเจน เรียกว่าเล่นเกมแบบทั่วไปได้สนุกเลยครับ ในเรื่องของอายุการใช้งานนะครับ หากเราพูดถึงเครื่องฉายโปรเจคเตอร์สมัยก่อนนะครับที่ใช้แหล่งกำเนิดแสงเป็นแบบหลอดไส้นะครับ ก็มักจะมีอายุการใช้งานเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4-5,000 ชั่วโมง อันนี้แบบเยอะสุดแล้วนะครับ แต่ว่า Wanbo เครื่องนี้เนี่ยเขาใช้แหล่งกำเนิดแสงนะครับเป็นรูปแบบ LED นะ ก็เลยจะสามารถมีอายุการใช้งานเนี่ยที่ยาวนานกว่านะครับอยู่ที่ 20,000 ชั่วโมงนะครับทำให้เราเนี่ยเปรียบเทียบกับการดูหนังนะอย่างเช่นเรื่องหนึ่งจะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ 2 ชั่วโมงใช่ไหมครับก็สามารถดูได้ถึง 10,000 เรื่องเลยทีเดียวนะเรียกว่าใช้งานได้ยาวๆโดยที่ไม่ต้องกังวลเลยครับ มาพูดถึงเรื่องเสียงกันบ้างนะครับ Wanbo เครื่องนี้เนี่ยเขาจะให้ลำโพงนะครับมาในรูปแบบสเตอริโอเป็น 8 วัตต์คูณ 8 วัตต์นะครับยิงเสียงออกทางด้านข้างของตัวเครื่องทั้ง 2 ด้าน ในเรื่องของเนื้อเสียงนะครับก็ให้เสียงที่มีน้ำมีเนื้อมีความหนักแน่นนะครับเสียงเบสมีความตึมๆให้เราสัมผัสได้เลยนะเรียกว่าสามารถใช้ลำโพงในตัวนะครับในการดูหนังเล่นเกม รวมถึงฟังเพลงได้อย่างสบายๆเลยนะครับ โดยโหมดเสียงที่ให้มานะครับก็จะมีตัวเลือกให้เยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่ว่าโหมดเสียงที่ผมชอบนะครับและแนะนำเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Music กับ Movie นะครับที่จะมีการนะครับเน้นย่านเสียงในแต่ละแบบเนี่ยให้เข้ากับคอนเทนต์ที่เรารับชมอยู่ได้เลย อันนี้ใครชอบแบบไหนก็ไปลองเลือกกันดูนะครับทีนี้นะครับเรามาลองฟังเสียงจริงของเจ้า Wanbo เครื่องนี้กันครับ
Baby, it was all a dream. You thought I was yours. 멋대로 착각하지 마.
Wyatt? I lost her. I'm about to enjoy a delicious Greek coffee.
ในส่วนของฟีเจอร์ smart นะครับเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ Wanbo เครื่องนี้เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าเขาจะให้เป็น Google TV นะครับเวอร์ชัน Android 11 นะติดตั้งในตัวเครื่องมาให้พร้อมใช้งานเลยครับ โดยหน้าหลักนะครับก็จะเป็นการแนะนำคอนเทนต์จากแอปต่างๆนะครับ มีไอคอนแอปแบบวงกลมแบบใหม่นะครับที่ดูสวยงามเลย มีแอปต่างๆ มากมายกว่า 10,000 แอปนะครับแยกเป็นหมวดหมู่ให้เราเลือกโหลดได้สำหรับแอปที่เราใช้งานกันเนี่ยก็มีมาให้แบบครบๆ ตามแบบ Android TV เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแอป YouTube นะครับแอปดูคลิปวิดีโอประจำของเราเนี่ยก็รองรับการเล่นไฟล์ 4K ได้ด้วยนะ มีแอปดูหนังดูซีรีส์ยอดฮิตอย่าง Netflix แบบลิขสิทธิ์แท้ ที่เครื่องฉายสมาร์ทบางรุ่นเนี่ยก็จะไม่รองรับกันนะครับ มีแอป Apple TV บริการหนังเช่าซื้อกับสตรีมมิ่งแบบรายเดือน Prime Video HBO Go Disney Plus Hotstar ใครสายการ์ตูนนะครับ Marvel Star Wars เนี่ยก็แอปนี้ได้เลย สายซีรีส์จีนนะครับก็มีแอปอย่าง WeTV iQIYI แอปไทยๆนะครับดูดิจิตอลทีวีรวมถึงคอนเทนต์ต่างๆนะครับอย่างเช่น AIS Play หรือ TrueID TV เนี่ยก็เลือกใช้ได้ตามถนัดเลยครับ มีแอปใหม่อย่าง True Vision Now ด้วย สายการ์ตูนหรืออนิเมะนะครับอย่าง Bilibili และ Crunchyroll เนี่ยก็มีมาให้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ส่วนแอปรับชมซีรีส์เกาหลีอย่าง Viu นะครับจะไม่รองรับนะ จะต้องทำการ cast จากมือถือขึ้นมาดูแทนครับ โดยตัวเครื่องนะครับก็จะมีฟีเจอร์ Chromecast Built-in มาให้ด้วย ให้เราสามารถส่งวิดีโอนะครับจากแอปสตรีมมิ่งต่างๆ บนมือถือ Android เนี่ยขึ้นไปเล่นบนเครื่องฉายได้เลยนะครับ ส่วนการใช้งานร่วมกับ iPhone นะครับจะไม่สามารถส่งตรงๆมาที่เครื่องฉายได้ จะต้องทำการติดแอปพลิเคชันนอกนะครับอย่าง AirScreen ไว้ในตัวเครื่องก่อน จึงทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานในส่วนของ AirPlay สำหรับ cast ส่งรูปภาพนะครับหรือว่าเราจะ mirror โคลนภาพขึ้นไปบนจอแบบนี้ก็ได้เช่นกันครับ และอย่างที่บอกไปในตอนต้นนะครับว่าเจ้า Wanbo เครื่องนี้เนี่ยรองรับการใช้งานในส่วนของคำสั่งเสียง Google Assistant ได้ด้วย จากที่ผมทดสอบนะก็สามารถผสมนะครับทั้งในส่วนของภาษาไทยกับภาษาอังกฤษในประโยคเดียวกันได้ รับคำสั่งเสียงของเราได้อย่างชัดเจนนะครับ เราไปลองดูตัวอย่างวิธีการใช้งานดูกันครับ เปิด YouTube
กำลังเปิด YouTube for Android TV
เปิดเรื่องน่านฟ้าชลาลัยบน Netflix
น่านฟ้าชลาลัยใน Netflix
ขืนปล่อยให้มันขับรถอะชีวิตคนอื่นไม่ปลอดภัยแน่ค่ะ
ทำความรู้จักกับ Wanbo เครื่องนี้กันไปพอสมควรแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูข้อแนะนำเพิ่มเติมจากผมกันบ้างดีกว่าครับ อย่างแรกนะครับ เนื่องจากเขาเป็นเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ใช่ไหมครับ แล้วก็มีความสว่างในการฉายเนี่ยที่อาจจะไม่ได้สูงมากนักนะ ในการใช้งานจริงเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้เรานำไปใช้งานในห้องนะครับที่มืดสนิท 100% นะครับถึงจะได้ภาพออกมาดีที่สุด และถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็แนะนำให้ใช้งานร่วมกับจอรับภาพนะครับที่ถ้าเกิดเราไม่รู้จะหาซื้อที่ไหนในทาง Wanbo นะครับก็มีจำหน่ายให้ด้วยนะครับไปเลือกซื้อกันได้ แต่ถ้าเกิดจำเป็นที่ต้องฉายนะครับกับผนังจริงเนี่ยก็แนะนำว่าให้ฉายกับผนังที่เป็นพื้นผิวแบบสีขาวนะครับรวมถึงมีพื้นผิวที่ค่อนข้างเรียบนะครับก็ถึงจะให้ผลลัพธ์ของภาพเนี่ยออกมาดีที่สุดนั่นเองครับ ข้อ2นะครับในส่วนของการใช้งานฟีเจอร์ smart นะครับบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเจออาการหน่วง หรือมีอาการค้างให้เห็นบ้างนะครับผมก็แนะนำว่าให้เรา restart ตัวเครื่องสักหนึ่งครั้งนะครับให้เครื่องในทำการ reboot ตัวเองขึ้นมาใหม่นะครับเพียงเท่านี้เนี่ยก็จะใช้งานได้ลื่นขึ้นอีกครั้งแล้วครับ อย่างที่3นะครับตัวเครื่องเนี่ยเขาให้ระบบ auto focus มาใช่ไหมครับซึ่งในการใช้งานจริงอันนี้เนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะแต่ก็ต้องยอมรับว่าบางครั้งเนี่ยระบบอาจจะมีการทำงานที่ผิดพลาดอยู่บ้างนะครับซึ่งบางทีเราอาจจะกด auto focus ซ้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยภาพที่ได้ก็อาจจะยังเบลออยู่นะครับถ้าเกิดเขาให้ระบบ manual focus มาให้เราปรับเองได้ด้วยเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะถือว่าดีมากๆเลยครับ และอย่างสุดท้ายนะครับก็คือตัวเครื่องเนี่ยเขาจะมีปุ่มนะครับในส่วนของ Hard Button เนี่ยมาเฉพาะปุ่มเปิดปิดตัวเครื่องเท่านั้นนะครับถ้าเกิดเขาให้ปุ่มนะครับควบคุมตัวเครื่องไว้สำหรับใช้งานปรับตั้งค่าต่างๆรวมถึงเล่นฟีเจอร์ smart ได้ด้วยเนี่ยอันนี้ก็จะถือว่าดีมากๆทำให้ใช้งานตัวเครื่องได้คล่องตัวมากยิ่งขึ้นครับ สำหรับราคาของ Wanbo DaVinci 1 Pro จะมีราคาอยู่ที่ 9,990 บาท รับประกันศูนย์ไทย 1 ปี ใครที่สนใจนะครับสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมพร้อมสั่งซื้อตามลิงก์ที่แนบไว้ใต้คลิปได้เลยครับ และถ้าเกิดใครสนใจนะครับขาตั้งที่เป็นอุปกรณ์เสริมเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อเพิ่มเติมได้ที่ราคา 799 บาท ตามลิงก์ที่แนบไว้ใต้คลิปนี้ด้วยเช่นเดียวกัน สรุปนะครับก็ถือว่าเจ้า Wanbo DaVinci 1 Pro เครื่องนี้นะครับเป็น Smart Projector ราคาคุ้มค่านะครับที่ให้ฟีเจอร์แบบจัดเต็มมากๆนะสามารถดูพวกแอปสตรีมมิ่งนะครับหนังซีรีส์ต่างๆเนี่ยผ่านฟีเจอร์ Google TV ในตัวได้เลยนะครับใครที่กำลังมองหาโปรเจคเตอร์ราคาไม่ถึง 10,000 บาทนะครับรวมถึงคนที่อาจจะเพิ่งเข้ามาเริ่มเล่นโปรเจคเตอร์เนี่ยก็ขอฝากเจ้า Wanbo DaVinci 1 Pro เครื่องนี้กันไว้ด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe YouTube LCDTVTHAILAND กันไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ